สวัสดีครับ พบกับพระเครื่องทั่วไทยตัวเฮียพระเครื่องหรือว่าตั้วพระเครื่องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ มา อี พี นี้นะครับ มาสนใจหลากหลายราคานะครับ ทักกันมาได้นะครับ มีหลักพัน หลักร้อยยันหลักหลายๆพันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ อ่า องค์ที่หนึ่งนะครับ เอาเป็นเบี้ยเกะ ไอ้ไม่เบี้ย เป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะครับ นี่นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทานะครับ นี่นะครับ ยาวสองนิ้วนิดๆนะครับ เอา ในองค์ที่หนึ่งเอาสี่ร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทานะครับ เอาสี่ร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ ดูซะก่อน นี่นะครับ ไฟไม่สว่าง มา นี่นะครับ สี่ร้อยบาทพอนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทา ต่อไปนะครับ หมายเลขสองนะครับ นี่นะครับ ช่อ ช่อ หมายเลขสองนี้ช่อเอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทพอนะครับ เป็นช่อหลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์กลางนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินท่ามะไฟพิมพ์กลางนะครับ มีเก้าองค์นะครับ ช่อหนึ่งนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อันที่สามนะครับ เป็นมีดนะครับ อ่า เอาเจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะครับ โดนปิดเล่นนะครับ นี่นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีตะกรุดสองดอกนะครับ อันนี้นะครับ อ่า อันนี้หมายเลขสามนะครับ ขอ เจ็ดร้อยบาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่นะครับ นี่เลย องค์ที่สี่นะครับ เอา ห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ออกวังหน้านะครับ ปู่ทวดนะครับ เปียกทองคำแท้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ เอานี่ละการเสือนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ขนาดขนาดขนาด ขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับ ขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับ เป็นงาแท้นะครับ เสือได้สิงหลวงพ่อเดิมนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ ขึ้นคอได้เลยนะครับ หมายเลขห้านะครับ พรุ่งนี้นะครับ ฝากเลยนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ อ่า อี พี พรุ่งนี้นะครับ ฝากติดตามเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เป็นเสือนะครับ เสือนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทพอนะครับ องค์ที่หกนะครับ พร้อมกรอบนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปด เป็นลิงจับหลักนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นลิงจับหลักนะครับ เป็นงาแกะนะครับ นี่นะครับ ขนาดเท่าเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ เป็นงาแกะนะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขแปดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ หมายเลขเก้านะครับ นี่พระบูชาเจ็ดร้อยบาทนะครับ อ้าว เจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อเปียกทองคำแท้ด้วยนะครับ สมัยอยุธยานะครับ หรือไม่ก็สุโขทัยนะครับ เอาแค่เจ็ดร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่เก้าครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบนะครับ อ่า เป็นกิ่งหลวงปู่ทิมก้นทองคำแท้เลยอีกองค์หนึ่งนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ นี่นะครับ เนื้อนวะก้นทองคำแท้นะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ นี่นะครับ หมายเลขสิบสองนะครับ นี่นะครับ ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า นี่สิบเอ็ด อันนี้เอา เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพอนะครับ อ่า ลดมาให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ นี่นะครับ เป็นเขี้ยวหมูตันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับ โอ้โห จานอักขระเต็มนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ หมายเลขที่สิบสองนะครับ เป็นแพะนะครับ ขนาดเท่าเหรียญบาทเช่นกันนะครับ แพะ เอ้ย เป็นม้านะครับ หมายเลขอะไรวะ หมายเลขสิบสองเนาะ อ่า สิบสอง สิบสอง เลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมเงินนะครับ อันนี้เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะครับอ่าเลี่ยมเงินด้วยนะครับเป็นแพะไอ้เป็นม้านะครับหายากนะครับนี่นะครับม้าหลวงพ่ออ่ำนะครับ เป็นงาแท้นะครับนี่นะครับเลี่ยมเงินอีกต่างหากมีรอยจานนะครับ เป็นม้านะครับในหนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมกรอบเงินนะครับ องค์ต่อไปนะครับนี่อันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สิบสามนะครับเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเป็นกิ่งเนื้อเงินแท้นะครับนี่ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับนี่นะครับ อ่าราคาจับต้องได้นะครับไม่แพงนะครับ อ่าอันนี้เป็นกิ่งจีนนะครับองค์ที่สิบสี่นะครับแปดร้อยบาทเช่นกันครับเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นพระจีนนะครับพระกิ่งจีนนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับแปดร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ สองสีนะครับสีทองกับสีนาคนะครับ นี่นะครับกิ่งราชการนะครับ โอ้โหสวยๆเลยนะครับแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบหกนะครับ อ่านี่อันนี้อันนี้ขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญนวะหน้ากากเงินนะครับหลวงปู่ทิมนะครับอ่าขอ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหายากนะครับ เหรียญนวะหน้ากากเงินนะครับนี่นะครับเหรียญนวะนะครับ หน้ากากเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเจ็ดนะครับอ่าสิบเจ็ดขอสี่ร้อยบาทพอนะครับ นี่นะครับเป็นไกรเซอร์นะครับวังหน้านะครับ เออเอาสี่ร้อยบาทพอละ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สิบแปดจะเอาสี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับเป็นสมเด็จวังหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับสี่ร้อยบาทครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับ สี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับเป็นพระกิ่งนะครับห่มคลุมนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเก้าครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับสี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ กิ่งห่มคุมนะครับ สี่ร้อยบาทครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นกิ่งสายลุงนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ กิ่งสายลุง กิ่งสายลุงนะครับ นี่นะครับ เหมือนกิ่งหลวงปู่ทิมเลยนะครับ แต่เหมือนเป็นลุงนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สี่ร้อยบาท องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ สี่ร้อยบาทพอครับ นี่นะครับ สามกษัตริย์นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสองนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ ขอ สองพัน บาทนะครับ เอ้ย ไม่ได้ดิ ตัวนี้ซื้อมาต่างหาก ขอ สองพันห้าร้อย บาทแล้วกันนะครับ ซื้อมาแพงนะครับ นี่นะครับ เป็นคชสิงห์นะครับ อาจารย์เฮงนะครับ นี่นะครับ เป็นสิงห์ปากเป็ดอาจารย์เฮงเขาดินนะครับ พร้อมกระเช้าเงินนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามนะครับ อ่า ชอบดูสนใจก็ต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆครับ ขนาดนะครับ นี่นะครับ เป็นงาแท้เช่นกันนะครับ นี่ซื้อมาแพง ซื้อเพราะความชอบ องค์ต่อไปนะครับ อ่า นี้สิงห์หลวงพ่อหอมนะครับ ขอ สองพัน นะครับ ตัวใหญ่นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับ ขอ สองพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบแน่นอนนะครับ ใหญ่กว่าเหรียญสิบ เป็นทรงมหาดไทยนะครับ ตาพลอยนะครับ นี่นะครับ ขอ สองพัน บาทนะครับ เป็นสิงห์นะครับ หลวงพ่อหอมนะครับ วัดซากหมากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ สองพัน บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบห้าตัวนี้นะครับ นี่เป็นเขี้ยวหมีหลวงพ่อนกนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้าเขาฝากขายนะครับ อ่า เจ้าของเอา ห้าพัน แล้วกันนะครับ อ่า เป็นเขี้ยวเต็มนะครับ เอา ห้าพัน แล้วกันนะครับ ใหญ่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ดูหมึกผมนะ นี่นะครับ ใหญ่นะครับ เป็นเขี้ยวหมีใหญ่จานครบสูตรนะครับ เป็นเสือหลวงพ่อนกนะครับ วัดสังกะสีนะครับ เขี้ยวเต็มนะครับ ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ขอ ห้าพัน บาทนะครับ เปิดไว้ ห้าพัน บาทต่อรองดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเขี้ยวหมีหลวงพ่อนกนะครับ จับขอบเงินนะครับ กระเช้าเงินเลยนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ เป็นประคตนะครับ อ่า ยี่สิบหกนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ ประคตคาดเอวนะครับ นี่โดนปิดเล่นนะครับ นี่มีเบี้ยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับ อ่า หมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืม ท้ายคลิป อ่า สมเด็จนะครับ นี่ อ่า ผมเอาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้นะครับ อ่า เป็นสมเด็จ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะครับ ให้ดูเนื้อเป็นตัวอย่าง กล้องมีไหมเนี่ย นี่นะครับ ให้ดูเนื้อเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ ขอองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ หา หายากนะครับ เนื้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูซะก่อน บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ มีประมาณเหมามา มีประมาณเจ็ดสิบองค์นะครับ เอาองค์ละห้าร้อยบาท ใครซื้อเยอะต่อรองกันได้นะครับ ใครซื้อเยอะต่อรองกันได้นะครับ ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ สวยทุกองค์นะครับ มันจะมีบิ่นอยู่ ขออันบิ่นเดี๋ยวผม ใครซื้อเยอะผมแถมไปให้นะครับ อ่า นี่นะครับ จะเป็นสไตล์นี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ หายากกว่าพิมพ์ใหญ่ปกติอีกนะครับ บอกไว้เลยนะครับ โอ้ ผม ผมขอแถม ไม่ได้ขอแถมดิ ขอซื้อเขามาก่อนจะได้แม่ จะไปพระแบบนี้ขอแถมแหม ใครเขาจะไปให้ <laughs> มีตาหมึกนะเห็นปะ เนี่ย เนี่ย ดูสไตล์ดิ โห ดูเนื้อ เนี่ย จะไม่ให้พูดถึงเนื้อได้ยังไง ดูซะก่อนเนี่ย มวลสารมีทุกครบทุกองค์คาบคนละแบบ นี่นะครับ เนี่ย อ่า ห้าร้อยบาทซื้อเยอะคุยกันได้นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะครับ หายากครับบอกเลยนะครับ ฝากไว้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ